สวัสดีครับ วันนี้ช่องไอ้นนท์สายลุยแชนแนลก็ปามากิ๋นยำไส้สะดุ้งครับผม ตางแอดมินเปิ้นก็เตรียมของไว้หื้อเนาะ แล้วก็มีผักเครื่องเคียงก็มีหอมป้อม ผักไผ่หอมด่วน แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วครับผม นี่ครับ น้ำจิ้มแจ่วสูตรลำปางครับผม น้ำพริกลาบ ใช้น้ำพริกลาบสูตรลำปาง แล้วก็มีนี่ครับ น้ำจิ้มสามรสครับผม มีตับดิบเหียครับ ตับหมู ตับควายครับ สูนกั๋นหั้นนะครับ ก็ใจ๊เหมือนเดิมครับ ใจ๊น้ำพริกลาบของป้าสมศรีลำปางครับผม น้ำพริกลาบ ก็มีสูตรลำปางครับผม ใส่กะปิ สามารถเก็บไว้เมินครับ ได้ประมาณ 7-8 เดือนมั้งครับ สนใจ๋ก็สั่งได้ครับผม เดี๋ยวจะเขียนเบอร์โทรไว้ปื้นคลิปนะครับเนาะ จะใดก็มานั่ง ไป มานั่งกิ๋นด้วยกั๋นนะครับ ข้าวแลงครับผม ถ่ายเอง ถ่ายเอง ตัดเองเหมือนเดิมครับผม ไป จัดไป เหล่าตับกำลังครับ กุ้มยังไงครับ มีก๋านซอยครับผม มันหกหน่อยเนาะ ครับผม หกหน่อยเด้อ ถ่ายเองกิ๋นเองเหมือนเดิม กุ้มอีกเลยครับ นี่ก็ ห้าว ถ่ายเอง ปรับกล้องเอง ตัดเองครับผม มา กำใหญ่ๆ เลยครับ กำใหญ่ๆ ครับผม น้ำจิ้มสามรสผมละ ก็ขอสุมาอภัยหมู่ตี้บ่กิ๋นดิบด้วยครับ เหมาะ เผ็ดได้ใจ๋ครับผม ครับ จัดไป ครับ แต่งตัวเนี่ย จัดเองครับ ขออนุญาตใจ๊มือนะครับ มือจ้อนแล้วครับ มา น้ำพริกลาบเอาไปคั่วกับน้ำมันพืชสักหน่อยครับ มันจะหอม แออัดเหลือเกิน ใส่เลยครับ ตับดิบครับผม ตับดิบ มันเป็นหมู เป็นควายครับผม นี่ตับควายครับ จิ้มสามรสหนึ่งกำ แซ่บครับ ลำ เหมาะ ลองผ่อเด้อครับ ลองไปเยียะกิ๋นผ่อเด้อ กิ๋นตวยแต่งจานไปตวยครับผม เดี๋ยวหื้อแอดมินมาตัด หาแอดมินตัดคลิปครับ พริกลาบลำปางเปิ้นเหมาะเด้อ ตี๋นใหญ่ๆ เลยครับ เนี่ย ตี๋นใหญ่ๆ มันต้องซอยครับผม เสียเวลาซอย เอาอีกเลย ดึงยากไปหน่อย ขอ 1 กรัมครับ เอฟซีมันขอมาครับ กำใหญ่ๆ จัดกำใหญ่ๆ พร้อมร้อยเนาะ กำใหญ่แล้วครับเนี่ยครับ ใหญ่แต๊ๆ นะครับเนี่ย อี้ก่า ลำขนาด เหมาะแต๊ เหมาะแต๊ครับ นี่ครับ น้ำพริก ตี๋นครับ ตี๋นนี่ปิดใต้ครับผม พริก พริกกะหล่ำ เผ็ดเหมาะครับผม เล่นตับกำใหญ่เลยครับ อี้ก่ะ เหมาะ สะใจ๋ ไข่ปุ๊ดมันได้เนาะ นี่ครับ จิ้มมือผ่ออี้เลย เหมาะ สักเท่าไหร่ เหมาะครับ เหมาะ คลิปนี้คงกิ๋นบ่เสี้ยงแน่นอนครับ นักครับ <laughs> เปิงใจ๋แอดมินจัดหื้อครับผม ถ่ายช่วงเวลาเร่งด่วนครับผม จิ้มสามรสมาจิ้มพริกลาบแหม จะใดคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนครับ พอดีได้เวลาไปทำงานของไอ้นนท์สายลุยแชนแนลละนะครับเนาะ จ้วยกดติดตาม กดถูกใจ๋ กดซับสไครบ์หื้อผมกำ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมได้เยียะช่องต่อไปครับ วันหน้าอาจจะเป๋นเมนูอื่นครับผม อยากจะหื้อผมเยียะเมนูอะหยังก็บอกครับ พิมพ์มาใต้คอมเมนต์เลย แนะนำมาครับ ก็แนะนำมา เดี๋ยวตางช่องจะพยายามแก้ไข แล้วก็แนะนำสิ่งดีๆ หยังมา บ่ต้องโลกสวยบ่เอานะครับ ครับผม จะใดขอบคุณครับ บ๊ายบาย